พระพิฆเนศตามวันเกิด คนเกิดวันอาทิตย์ พลังผู้นำที่ต้องมาพร้อมธรรมะ ถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์ ชีวิตของคุณไม่ได้มาเพื่อเดินตามใครง่ายๆ คุณเกิดมาพร้อมพลังของผู้นำ พลังของตัวตน และพลังแห่งศักดิ์ศรี แต่พลังนี้เอง ถ้าใช้ไม่ถูกทาง จะกลายเป็นดาบที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง วันนี้เราจะพูดถึงพระพิฆเนศปางที่เหมาะกับคนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ใช่แค่บูชาเพื่อขอพร แต่เพื่อเข้าใจตัวเอง เข้าใจพลังชีวิต และเดินทางให้ถูกทิศ นี่คือเรื่องของพระพิฆเนศปางมหาคเนศ ผู้ทรงพลังอำนาจ ความเป็นผู้นำ และการเปิดทางชีวิตสายใหญ่ คนเกิดวันอาทิตย์ ตามหลักพลังจักรวาล เป็นผู้มีพลังแห่งตัวตนสูง เป็นพลังของดวงอาทิตย์ พลังแห่งการฉายแสง คุณไม่ชอบอยู่ในเงาใคร และไม่เหมาะกับการถูกสั่งตลอดเวลา หัวใจลึกๆของคุณต้องการการยอมรับ ต้องการพื้นที่ยืน และต้องการความหมายในชีวิต พระพิฆเนศปางมหาคเนศคือปางที่สะท้อนพลังนี้อย่างชัดเจน เป็นปางแห่งอำนาจ บารมี และความมั่นคงทางจิตใจ ไม่ใช่อำนาจเพื่อกดใคร แต่เป็นอำนาจที่ทำให้ผู้อื่นอยากเชื่อถือ เชิงธรรมะแล้ว ปางมหาคเนศสอนเรื่องผู้นำที่แท้จริง ผู้นำที่แท้ไม่ใช่คนเสียงดังที่สุด ไม่ใช่คนชนะทุกการโต้เถียง แต่คือคนที่ยืนอยู่ได้แม้ไม่มีใครปรบมือ คนเกิดวันอาทิตย์มักเก่งการตัดสินใจ กล้ารับผิดชอบ และกล้าแบกภาระ ถ้าได้บูชาพระพิฆเนศปางนี้อย่างถูกวิธี พลังภายในจะนิ่งขึ้น ความกล้าจะไม่ใช่ความหุนหัน ความมั่นใจจะไม่ใช่ความดื้อ ผลดีที่เห็นชัดคือการเปิดทางงานใหญ่ งานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง งานบริหาร งานหัวหน้า งานที่ต้องมีคนตาม คนจะเริ่มฟังคุณ ไม่ใช่เพราะคุณสั่ง แต่เพราะน้ำหนักคำพูดของคุณมากขึ้น ในเชิงธรรมะนี่เรียกว่าบารมี บารมีไม่ได้เกิดจากการขอ แต่เกิดจากใจที่มั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อคำดูถูกหรือคำยกยอ แต่ทุกพลังมีด้านที่ต้องระวัง คนวันอาทิตย์ถ้าใจแรงเกินไป ความเป็นผู้นำจะกลายเป็นอัตตา จากผู้นำจะกลายเป็นคนที่ต้องชนะทุกคน จากความมั่นใจจะกลายเป็นไม่ฟังใครเลย พระพิฆเนศปางมหาคเนศจะหนุนคุณก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจธรรมะข้อนี้ ใจหนักแน่นได้แต่ไม่กดคนอื่น เด็ดขาดได้แต่ไม่เหยียบศักดิ์ศรีใคร การขอพรกับพระพิฆเนศปางนี้จึงไม่ใช่แค่ขอให้ได้ตำแหน่ง แต่คือใจให้เราใหญ่พอ ใหญ่พอจะรับผิด ใหญ่พอจะให้อภัย และใหญ่พอจะถอยเมื่อรู้ว่าถอยคือปัญญา ตัวอย่างประกอบเชิงเล่าเรื่อง ผมเคยเจอผู้บริหารคนหนึ่งเกิดวันอาทิตย์ เก่งมาก ฉลาดมาก ใครๆก็ยอมรับในฝีมือ แต่ลูกน้องลาออกแทบทุกปี เขาบูชาพระพิฆเนศขอความก้าวหน้า ตำแหน่งก็ได้จริง เงินก็มา แต่ใจเขาหนักขึ้น แข็งขึ้นและดื้อขึ้น วันหนึ่ง เขาเริ่มเปลี่ยนวิธีบูชา จากขอความสำเร็จเป็นขอให้ใจสงบและฟังคนอื่นได้มากขึ้น เขาเริ่มฝึกถ่อมตน เริ่มฟังมากกว่าสั่ง เริ่มยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องถูกทุกเรื่อง ไม่ถึงปี ลูกน้องเริ่มอยู่ยาว งานเดินเองโดยไม่ต้องคุม นั่นแหละ คือผลของพระพิฆเนศปางมหาคเนศ ไม่ใช่ให้คุณยิ่งใหญ่เหนือคนอื่น แต่ให้คุณยิ่งใหญ่เหนืออัตตาของตัวเอง ถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์ พระพิฆเนศปางมหาคเนศคือครูทางจิตวิญญาณของคุณ ท่านไม่ได้มอบอำนาจให้คุณเพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อชนะใจตัวเอง เมื่อใจคุณนิ่ง อำนาจจะกลายเป็นบารมี เมื่อใจคุณถ่อม ความเป็นผู้นำจะกลายเป็นพร และเมื่อนั้นทางชีวิตของคุณจะเปิดเองโดยไม่ต้องเบียดใครออกจากทางเลย